แจกเทคนิคตั้งราคาสินค้าใน TikTok Shop ยังไงไม่ให้ขาดทุน เทคนิคนี้นะครับทุกคนเอาไปใช้งานได้เลยนะครับอ๋อแล้วตอนสุดท้ายนะฮะของคลิปพี่นุกจะแจกเครื่องมือให้ทุกคนเอาไปคำนวณได้เองเลย มาฟังกันมีอะไรบ้าง เวลาที่เราขายสินค้าใน TikTok Shop นะครับมันไม่ได้เป็นเพียงแค่เราตั้งราคาเอาไว้คนมาซื้อ และจะได้เงินจากตรงนั้นนะครบถ้วน 100%มันไม่ใช่ เพราะการขายของใน TikTok Shop นั้นมันมีค่าธรรมเนียมต่างๆ เยอะมากเลยนะครับดังนั้นพี่นุกเลยจะชี้แจงให้ดูครับว่ามันมีอะไรบ้างที่เราต้องเข้าใจ อันดับแรกเลยนะครับยังไงเราก็ต้องจ่ายนั่นคือค่าธรรมเนียมการซื้อครับซึ่งตอนนี้มันอยู่ที่ 3.21%ส่วนตัวที่2เนี่ยที่ยังไงก็ต้องจ่าย อันนี้เขาเรียกว่าเป็นค่าคอมมิชชั่นครับมันจะมีตั้งแต่ 4 ถึง 5.35%ขึ้นอยู่กับแต่ละประเภทของสินค้าที่คุณขาย ส่วนที่2ครับมันเป็น option จะทำหรือไม่ทำก็ได้นะครับมันมีอยู่ 3 ตัวด้วยกัน ตัวแรกนะฮะเขาเรียกว่าเป็นค่าจัดส่งฟรี ถ้าคุณเข้าร่วมกับแคมเปญค่าจัดส่งฟรีนะครับนั่นหมายความว่าลูกค้าเนี่ยจะตัดสินใจซื้อสินค้าของคุณมากยิ่งขึ้น เพราะว่าลูกค้าไม่ต้องจ่ายค่าขนส่งเอง แต่สิ่งที่คุณจะต้องเสียนั่นคือค่าธรรมเนียมครับคิดอยู่ที่ 5.35%จากราคาสินค้า ตัวที่2ครับเขาเรียกว่าค่านายหน้า ถ้าคุณไม่อยากขายสินค้าเอง อยากให้นายหน้ามาช่วยขายเนี่ยคุณจะต้องเตรียมเผื่อตรงนี้ด้วยว่าเป็นค่านายหน้าที่จะต้องให้กับบรรดาครีเอเตอร์ที่มาช่วยขายให้กับคุณ ส่วนใหญ่ปกติมันจะอยู่ที่ประมาณ 10-25%ส่วนตัวที่3นะครับเขาเรียกว่าค่าโฆษณาครับถ้าคุณจะไลฟ์เอง คุณไม่ยิง ad คุณไม่ทำโฆษณาตรงนี้คุณก็ไม่ต้องเสีย แต่ถ้าคุณทำขึ้นมานะครับก็ต้องมีการเผื่อตัวเลขตรงนี้เอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้ขาดทุน ข่าวดีครับพี่นุกทำสูตรขึ้นมาโดยผูกเอาไว้แล้วตามค่าธรรมเนียมล่าสุดครับออกมาเป็นเว็บไซต์ตัวนี้ครับพี่นุกจะสาธิตให้ดูครับว่ามันทำยังไง สูตรนี้นะครับพี่นุกใส่ไว้ในเว็บไซต์ของพี่นุกเองจะเป็นการคำนวณราคา เวลาเราใส่แล้วตัวเลขต่างๆ เหล่านี้นะครับมันจะเปลี่ยนแปลงไปตามที่พี่นุกใส่ ยกตัวอย่างเช่น ราคาขายของเรานะครับเท่ากับ 390 บาท แล้วต้นทุนสินค้า สมมติว่าอยู่ที่ประมาณ 80 บาท ส่วนลดร้านค้ามีไหมสมมติว่าไม่มี ส่วนลด TikTok มีหรือเปล่า อันนี้ไม่มี ถ้าเราต้องการจะใส่ค่านายหน้านะ เช่นเราให้ไปอยู่ที่ 10%นะครับ แล้วตรงนี้ค่ากล่องของเรามีหรือเปล่า เช่นสมมติว่าค่ากล่องแต่ละครั้งนะอยู่ที่ 10 บาทนี่ครับ ระบบจะคำนวณมาให้เลยว่าราคาขายของเรา 390 บาท พอหักทุก ๆ อย่างไปแล้วนะครับ เราจะเหลือกำไรสุดท้ายอยู่ที่ 212 บาท ถือว่าพอใจไหม ถ้าพอใจก็แสดงว่าเราตั้งราคาได้ถูกต้องครับ แต่ยิ่งไปกว่านั้นครับพี่นุกไม่ได้เอาแค่กำไรสุดท้ายมาให้ดูนะ พี่นุกจะมีการคำนวณให้ดูด้วยครับว่าค่า ad ของเราที่เหมาะสมเนี่ยมันควรจะต้องเป็นเท่าไหร่ เช่นกำไรสุดท้ายของเราอยู่ที่ประมาณ 212 บาท แสดงว่าค่าโฆษณาต้นทุนต่อการซื้อเนี่ยมันจะต้องน้อยกว่า 50%ของกำไร มันก็คือตัวเลขอยู่ที่ประมาณ 106 บาท ดังนั้นครับถ้าเราทำโฆษณาแบบ TikTok Shop Ad ค่า ROAS ครับหรือว่า Return on Ad Spend เนี่ยก็จะต้องมากกว่า 3.68 ด้วยกัน ถ้ามากกว่านี้แสดงว่าโฆษณาตัวนี้แหละเราจะไป scale ad ต่อครับ เป็นไงครับ สูตรนี้มันใช้งานได้ดีมากเลยนะครับ แต่ถ้าใครอยากได้เอาไปใช้งานกันนะครับ พี่นุกมีแจกให้ครับเพียงแค่คุณทักไลน์ @DigitalNook Academy นะครับแล้วพิมพ์คำว่า TTSF นะครับคุณจะได้ลิงก์ในการคำนวณตัวนี้ไปได้เลยฟรีๆครับผมสนใจนะครับอย่าลืมกดทักกันมานะจ๊ะ